นี่ครับ ก็ ไม่รู้ไปทำที่ไหนมานะครับ นี่ครับ เอาไม้อุดตาน้ำเลยนะครับนะฮะ นี่เชฟนะครับไม่ใช่อีซูซุนะครับ ถอด หม้อต้มทิ้งแล้วก็อุดหมดเลยนะฮะ ไปดูที่เครื่องกันครับ นี่ครับเทพจริงครับอุดนี้อีกครับ นี่โอ้โหนะฮะแล้วก็ถอดทิ้งหมดเลยนะฮะนี่ ถอดทิ้งหมดเลยนะครับ นะครับก็เรียบร้อยครับ น้ำทะลัก ความร้อนฮีท สบายไปครับอย่าหาทำนะครับถ้าไม่รู้จริงๆอย่าพิเรนนะครับอย่าพิเรนนะฮะ เพราะการพิเรนมาถึงมันหมายถึงความพินาศใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ก็สบายไปนะครับเดี๋ยวเราจะจานให้ใหม่หมดเลยครับ